ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวมันแก่น อย่าสุเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ค่ะ มื้อนี้ก็เอาเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ หรือน้องอุ๋งอิ๋ง ธิดาลำเพลินมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ มื้อนี้ช่วงบ่ายเนาะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บอสโจ แล้วก็ทีมงานบางส่วนเนาะค่ะ ก็สิได้นำรถแห่เนาะค่ะ ไปรำถวายเสียงที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ ศรีอีสานเนาะค่ะ เส้นทางอุบลศรีสะเกษเนาะพี่น้องค่ะ ไกลๆก็ไปส่งกำลังใจให้อีหล่าได้เด้อพี่น้องค่ะ หลังจากที่แม่ฮันนี่ให้โชคเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้วิถีอีสานก็เก็บภาพมามื้อคืนค่ะพี่น้อง มื้อคืนเพิ่นใส่ชุดสวยค่ะพี่น้อง ธิดาวานรของเฮาหรือสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งแห่งบ้านเพชรบ้านแพงของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ไปชมบรรยากาศเลยค่ะพี่น้อง ฝากเสียงร้องเสียงลำเนาะค่ะพี่น้อง หอบฝันมาหลังฮ้านของอีหล่าแหน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้คายอ้อเพิ่นเริ่มจับหน้าพี่น้อง เพิ่นเริ่มตาฮักค่ะ เพิ่นเริ่มผู้งามขึ้นค่ะพี่น้อง วิวัฒนาการเนาะค่ะ หรือสิ่งที่เพิ่นประทานมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้มื้อคืนนี้ได้ลูกโป่งหลายหลายค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องชุมพลบุรีเนาะค่ะพี่น้องใกล้เคียง ที่ไปให้กำลังใจอีหล่าเนาะค่ะ แล้วก็ทีมงาน เพิ่นได้ลูกโป่งพี่น้อง มื้อคืนเพิ่นหมานลูกโป่งหลายหลายค่ะพี่น้อง อันนี้คือบอสโจนะคะ พ่อผู้เพิ่นเมตตาเนาะค่ะ เด็กน้อยตาดำๆ เหมือนที่เพิ่นแต่งเพลงเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็เอาในรูปแบบมาฝากพี่ต้อนน้องได้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ให้คิดฮอดหลายเนาะพี่น้อง ส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆบ้านนะคะ ขอบคุณบ้านฮัก ขอบคุณทุกๆบ้าน สวัสดีค่ะ